ผู้ป่วยมะเร็งเต้านม หลังผ่าตัดเต้านม การเคลื่อนไหวแขนอาจทำให้ผู้ป่วยรู้สึกปวดตึงบริเวณแผลผ่าตัด ทำให้ไม่มั่นใจในการเคลื่อนไหว หรือขยับข้อไหล่ลดลง จนเกิดเป็นภาวะข้อไหล่ติดตามมา ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วย ซึ่งเราสามารถป้องกันได้โดยวิธีการบริหารแขนและข้อไหล่ตามโปรแกรมอย่างถูกวิธีค่ะ
โปรแกรมการบริหารแขนและข้อไหล่แบบปรับปรุงสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัดมะเร็งเต้านม ประกอบด้วยท่าบริหาร 3 ชุด รวมทั้งหมด 8 ท่า คือท่าอบอุ่นร่างกาย 2 ท่า ทำก่อนและหลังการบริหาร ท่าบริหารหลังผ่าตัดระยะแรก 3 ท่า ทำหลังผ่าตัดวันที่ 1 เป็นต้นไป และท่าบริหารหลังผ่าตัดระยะหลัง 3 ท่า ทำหลังผ่าตัดวันที่ 4 เป็นต้นไป โดยจะทำท่าบริหารท่าละ 5 ครั้ง ทำวันละ 3 รอบ ช่วงเช้า กลางวัน เย็น ท่าอุ่นร่างกายท่าที่ 1 ท่ายกหัวไหล่ วางแขนสบายๆข้างลำตัว และค่อยๆยกหัวไหล่ขึ้นค้างไว้ 3 วินาที ค่อยๆลดหัวไหล่ลง ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 2 ท่าหมุนหัวไหล่ นำมือมาแตะที่หัวไหล่ ค่อยๆหมุนหัวไหล่ไปข้างหน้าช้าๆ 5 ครั้ง และหมุนหัวไหล่กลับไปด้านหลังช้าๆ 5 ครั้ง ท่าบริหารหลังผ่าตัดระยะแรก ท่าที่ 1 ท่างอแขนด้านหน้าและงอแขนด้านข้าง ในวันแรกหลังผ่าตัดจะแนะนำให้ยกข้อศอกทำมุมตั้งฉากกับลำตัว เพื่อป้องกันอาการปวดแผล โดยยกมือขึ้นมาแตะที่หัวไหล่ทางด้านหน้า หายใจเข้าพร้อมกับยกข้อศอกขึ้นให้สุดทางด้านหน้า จากนั้นหายใจออก พร้อมเอามือลงวางข้างลำตัว ทำซ้ำ 5 ครั้ง จากนั้นยกมือขึ้นมาแตะหัวไหล่ทางด้านข้าง หายใจเข้าพร้อมกับยกข้อศอกขึ้นทางด้านข้างให้สุด หายใจออกพร้อมกับเอามือลงวางข้างลำตัว ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่ากางแขน ประสานมือทั้งสองข้างที่ท้ายทอย หายใจเข้าพร้อมกับกางข้อศอกออกให้สุด หายใจออกพร้อมกับผุบข้อศอก ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าเหวี่ยงแขนหมุนลำตัว ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น กลางระดับหัวไหล่ เอามือประสานกันไว้ใต้คาง หายใจเข้าพร้อมกับบิดลำตัวไปด้านที่ทำผ่าตัดช้าๆ หายใจออกบิดลำตัวกลับมาตรงกลาง จากนั้นหายใจเข้าบิดลำตัวไปฝั่งตรงข้าม หายใจออกบิดลำตัวกลับมาตรงกลาง ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าไต่กำแพงด้านหน้า ยืนหันหน้าเข้าหากำแพง เท้าแยกเล็กน้อย วางมือทั้งสองข้างบนกำแพง จากนั้นค่อยๆใช้มือไต่กำแพงขึ้นไปให้ข้อศอกเหยียดตรง พร้อมกับค่อยๆเดินเข้าหากำแพงจนปลายเท้าชิดกำแพง ค้างท่าไว้นับ 1 ถึง 10 แล้วค่อยๆไต่มือลงมาพร้อมกับเดินถอยหลังออกห่างกำแพง กลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าไต่กำแพงด้านข้าง ยืนหันด้านข้างลำตัวข้างที่ทำผ่าตัดเข้าหากำแพง เท้าแยกเล็กน้อย วางมือข้างที่ทำผ่าตัดบนกำแพง จากนั้นค่อยๆใช้มือไต่กำแพงขึ้นไปให้ข้อศอกเหยียดตรง ด้านข้างลำตัวชิดกำแพง พร้อมกับค่อยๆเดินด้านข้างเข้าหากำแพง จนเท้าด้านข้างชิดกำแพง ค้างท่าไว้นับ 1 ถึง 10 แล้วค่อยๆไต่มือลง พร้อมกับเดินออกห่างกำแพง กลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าผ้าขนหนูเช็ดหลัง ใช้แขนข้างที่ผ่าตัดงอแขนจับปลายผ้าขนหนูด้านหนึ่งไว้ด้านหลังลำตัวระดับสะโพก แขนอีกข้างจับปลายผ้าขนหนูอีกด้านชูขึ้นเหนือศีรษะทำมุมเฉียง 45 องศา โดยให้แขนเหยียดตรง หายใจเข้าใช้แขนข้างที่ผ่าตัดดึงผ้าขนหนูลงจนแขนเหยียดตรง แขนอีกข้างงอระดับหัวไหล่ สลับหายใจออกดึงผ้าขนหนูขึ้นจนแขนเหยียดตรง ทำซ้ำ 5 ครั้ง จากนั้นสลับข้างเปลี่ยนให้แขนข้างที่ผ่าตัดอยู่ด้านบน แล้วทำซ้ำ 5 ครั้ง
การบริหารแขนและข้อไหล่อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายของผู้ป่วยให้กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วสำหรับคนที่ไม่ได้รับการผ่าตัด ก็สามารถออกกำลังกาย การบริหารแขนและข้อไหล่ตามโปรแกรมแบบที่เรานำเสนอไปได้เช่นกันนะคะ